เดิน เก็บไป
สองต้นครับทุกคน โอ้ต้อง ต้นโน้นครับทุกคน ต้นโน้น ต้นนี้ครับ นี่ครับทุกคน ต้นสวน ต้นมะเนียวค่ะเนียว นุ่นก็ ตอนนี้ครับก็มัน นี่ครับ อืม
อืมรู้นู่นเหรอ
นี่แม่
ดึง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  ดึงดึงดึง ดึงไหมไหม
ฮะ
วันนี้เราจะมาแกงส้ม ปลาช่อนครับ มะละกอ อันนี้ใส่เครื่องแกงไปแล้ว ดูหน้าแม่ครัวหน่อยดิ
ก็
กวนอ๋ออย่ากวนเลย
มันจะได้ ไม่ก็เลยก็
ใส่น้ำอ๋อใส่น้ำนู้นนะ
ไม่สู้
สูตรครับสูตร ขายสูตรห้าหมื่นครับ
ไม่วางตกไม่ได้
สูตรคือล้างครก แล้วก็เทลงไป แม่ครัวชอบกวนครับ อันนี้ปลาช่อนผมหลักแบบเมื่อคืน นี่มะละกอ เขาเรียกนะบักฮุง อันนี้อะไร น้ำตาลปี๊บ เคย เขาเรียกกะปิครับกะปิ
โจรออกอ่อนเรียนไม่ได้สิทำ
อันนี้กะปินะครับกะปิอันนี้กระเป๋าครับอันนี้กระเป๋า ตอนนี้ก็น้ำเดือดได้ที่นะครับ แม่ครัวใส่มะละกอลงไปก่อน แล้วก็กวนครับมีวัยรุ่นมากวนแล้วครับไม่ใช่ไม่ใช่แม่ครัวกวนแล้วครับวัยรุ่นกวนแล้วครับ วัยรุ่นกวนแล้วครับ
ถ้าได้สังเกตนู่น
โอดีกันกวนกัน
นี่ไอ้นี่ก็กวนครับ นี่ต้องรอให้น้ำเดือดค่อยใส่เนื้อปลาลงไปครับ นี่ครับแม่ครัวจะใส่เนื้อปลาลงมานะครับโอ้โห
แทนแต่แต่ ตายตายคนโกยเก่ง
นี่ครับคนคอยแกงครับ <laughs> อุ้มลูกอยู่ครับ
ที่การเก่ง
ไอ้นี่คนหนึ่งครับ <laughs> น้ำลายไหลเลยครับ อืมหอมแล้วเริ่มหอมแล้ว
กลิ่นเตะจมูก
เฮ้ยใครตดวะ
ไม่รู้ แบบน้องเข้ามาพักเนาะ
ใช่แล้วก็
อู้เหยียดไม่เหยียดเหยียด
ไม่ต้องเข้าไปนี่ไป
อันนี้
ทำกับข้าวครับวันนี้เอาข้าวครับ
ไอ้นุก็มาขออีกนะครับ ใช่แล้ว อันนั้นเลย น้ำมะนาวครับ น้ำมะนาว
ไม่ไม่
ใช่ไหมไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยว
ใส่หมดนั้นเลย
ไม่เปรี้ยวได้ เปรี้ยวเลย
น้ำตาลปี๊บ
โตแล้วไง
ต้องใส่น้ำตาลปี๊บด้วยครับ ถึงจะจะอร่อย
เดี๋ยวจะปาก
ผัดหมดแดงยัง มือปลาเค็มปนหมดแดงเลย
ใส่ผงชูรสครับ อย่าใส่มากนะครับหลุดนะครับ หล่นหมดเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวปรุงอย่างลก
เดี๋ยวลงมาย่างลูก
ต้องอย่างนี้นี่มัน
ตอนนี้สุกได้ที่แล้วครับ จะเริ่มเสิร์ฟแล้วครับ
เรื่อง ถ้าอย่างกับแกงเอาอย่างเลยรถเนาะ
ใส่ถ้วยครับ
วันวันวันโบราณ ไก่ย่างวัดกี่
โอ้ย
ไก่ย่าง
หอมครับหอม
ย่าง สวัสดีครับ
ความ
ความบึบเดียว นี่ครับคือหน้าตาแกงส้ม มะละกอ
ไม่ต้องมาใต้เลยเนี่ย
อันนี้ตักให้
มีคน
เพื่อนบ้านครับ มีคนก็จะเอาครับ
ไม่มีใต้
ท้ายควันมอง ไปบิ๊กไป
ได้แกงแล้วไปแล้วครับ <laughs> ไปแล้วครับได้แกงแล้ว ไม่ถืออะไรมาเลยถือแต่ถุงกับสายยางมาครับ <laughs> อันนี้ครับจะทอดปลาเลยครับ ปลาเค็มครับ เดี๋ยวตั้งกระทะให้มัน ร้อนได้ที่ก่อน
ใช่มันปื้ดไหม
มีเอามันพื้นมาดิ นี่ครับปลาเค็มครับนี่ก็ลากเบ็ดเหมือนกันครับ มันก็ตัวไม่ใหญ่ น่ากินครับ
กินไหม
กินเลยไหม <laughs> เอาดิบๆเลยไหม เดี๋ยวรอให้กระทะมันเดือดแล้วใส่น้ำมัน ให้น้ำมันร้อนๆ เดี๋ยวตากล้องต้องหลบให้ไกลก่อน กระทะร้อนได้ที่ก็ใส่น้ำมันลงไปนะครับ ใส่ไม่ต้องเยอะนะครับ เดี๋ยวไขมันจะขึ้นตานะครับ อย่าใส่เยอะ หลบก่อนครับถอยก่อนครับ ได้ยังใช่เลย น้ำมันไม่ร้อน
อุ้ นี่ นี่ นี่พี่ เออ ดูเดี๋ยวพี่
ทำเมื่อเช้านะครับปลาช่อนแดดเดียว อย่าตากหลายแดดนะครับเดี๋ยวก็ไม่ใช่แดดเดียวอีก
โอเค
ถ้าตากสองวันคือสองแดด
อะไรเหรอ
อันนี้วันเดียวแดดเดียวครับ เอาละครับตอนนี้ปลาก็สุกได้ที่นะครับ ได้ที่กี่ได้วะ สุกได้ที่ พร้อมเสิร์ฟครับอันนี้ คือปักหลังบ้านครับอันนี้เขาเรียกว่า ยอดมะม่วงหิมพานต์ครับ อันนี้มันปู
ต้องซื้อวันนี้กับข้าว
อันนี้หลังบ้านครับไม่ต้องซื้อ
ปลาก็ไม่ต้องซื้อ
นี่ไม่ต้องบอกนะว่าอะไรนะครับ โอ้ยมันแอบเม็ดซะด้วยเว้ย <laughs> ลูกนี้
ไปกินข้าว
ดูครับมากินปลาทอดกันดีกว่าครับ
กับข้าวไหม
เนี่ยต้องกินยอดข้าวก่อน อืม มันก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย อืมไม่ได้ เอาละครับถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันดีกว่าครับ ไป